เนี่ยกว่าจะหาเจอครับร้านนี่บังแดดบังแดดฮาลาล restaurant นะครับผมที่เกาะเจจูนะเกาหลีใต้นะครับผมนี่ครับไปบังแดดคาเฟ่ เป็นร้านฮาลาลนะครับหากว่าจะเจอนะเมื่อกี้วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับผ่านทางหน้าร้านไปแล้วนะเพราะว่าเขาน่าจะปรับปรุงใน Google Map นะจะเขียนว่าฮาลาลตัวใหญ่เลยนะครับผมเป็นเป็นภาษาอาหรับแต่ว่าพอมาดูปุ๊บไม่เห็นหาไม่เจอเลยวิ่งไปวิ่งมาผ่านอยู่หลายรอบตอนนี้เจอแล้วครับผม ใส่กล่องเลยเหรอ บนของเขาไม่ไม่ค่อยมีคนเที่ยว
Chicken masala เนาะ
โอเคเอาเลย
แล้วบังรออะไรอ่ะ
มากินร้าน Bagdad Halal Restaurant นะครับผมที่เกาะเจจูประเทศเกาหลีใต้ครับหายากคือปกติแล้วนะร้านฮาลาลใน เกาะเจจูเนี่ยจะหาได้ยากมากนะครับเนาะเพราะว่าเอกลักษณ์หรือว่าสัญลักษณ์ประจำถิ่นของเขาเนาะก็จะเป็นหมูกับส้มนะครับมีม้าด้วยเนาะม้าคือจะมีม้าไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไรแล้วเนาะ แต่ว่าจะจะจะมีแค่เฉพาะในเกาะเจจูอย่างเดียวก็ดูดูนี่นะวันนี้ขอดินเนอร์เพราะเป็นวันสุดท้ายที่จะอยู่เกาะเจจูนะเดี๋ยวอีกประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยววันนี้ก็จะต้องไปสนามบินนะครับผมเพื่อที่จะเตรียมตัวบินกลับไปยังประเทศไทยนะครับผมเขาบอกว่า ten minutes นะคือบางนิดนะบอกว่ารีบนะคือพูดภาษาอังกฤษงูปลาปลานะครับแต่ว่าเรารีบไปกับทัวร์เพื่อที่จะได้เตรียมกลับสนามบินนะมื้อแรกที่ว่าเราจะได้มากินฮาลาลแบบนี้นะ
เราสั่ง chicken masala
chicken masala กับ chicken saag แต่ไม่รู้นะครับว่าแต่ละเมนูนี่คือมันจะเป็นยังไงด้วย
เราไม่เคยกินอาหารอินเดียนะ
ใช่ราคาก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน วอนเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนกลับวิ่งกลับ ตอนนี้เหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะคือทัวร์ไกด์บอกว่าเดี๋ยวหกโมงให้มาเจอกันที่ gate สิบเอ็ดนะครับตรงตลาดดงมุนนะครับแต่ตอนนี้คือเราห่างจากตรงนั้นประมาณสี่ร้อยห้าสิบเมตรตอนนี้ก็โอเคอานามิละได้กินแล้วที อันนี้ครับเขาเรียกว่านานนะครับเราจะเรียกว่าโรตีแต่เขาบอกว่าถ้าโรตีนั้นมันจะเล็ก โอเค
เขา
อืม
อะไร เครื่องเทศ
แบบของอินเดีย เครื่องเทศเครื่องเทศออกเผ็ดๆแล้วก็เครื่องเทศเยอะ
อืม
แต่เผ็ดไม่เยอะ
อร่อย
ก็โอเคครับ
อร่อยมาก
This one chicken saag.
โอเค
Yeah,
thank you
Jamie.
เสร็จ
chicken steak
เงินแซก
อืมแซก
เงินแซก
อ่า chicken saag ตอนแรกมันนึกว่าเป็นเป็นไก่เป็นชิ้นๆเลยตอนแรก <laughs> แต่ว่าพอมาปุ๊บอ๋อเป็นเหมือนกับแกงนะแกงกินกับโรตีหรือว่าแกงกินกับนานนะ
อืม มันจะบอกคล้ายๆชีส อันนี้อร่อย เนาะ
เดี๋ยวอย่าออกอันนี้ก่อนแต่เดี๋ยวไม่งั้นก็กลับไม่ถูก โอ้เหลือเวลาเยอะเลยเนาะเหลือเวลาครึ่งชั่วโมงเลย
สั่งนี้เพิ่มไหม
หืม
แนน
ได้
อืมสั่งแนนเพิ่มอีกอ่ะมั้ง
อืม ได้
อร่อย
อ๋อ เออถามว่าหิวไหมหิวนะตอนนี้
นี่แบบ
อือหือ
ควันขึ้นอ่ะ
เออเนี่ยวันวันมอวันมอ
One more naan garlic naan
งานเด็กงานสองวันที่แล้วคือ มาเล็กกับสาวนี่ก็คือเราก็กินอาหารที่เตรียมมานะครับ ส่วนใหญ่จะ
อาหารไทย
อาหารไทยส่วนใหญ่จะเป็น
มันเป็น
เอ่อพวกขนมปัง
อืม
อืมพวกขนมปังกับกับปลากระป๋องมาม่าอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเราต้องรีบกินนิดนึงเพราะว่าเรามีเวลาน้อย เรามีเวลาน้อยครับ
เนี่ยเรากินอิ่มเสร็จแล้วก็วิ่ง ขึ้นรถแล้วก็หิว
เดี๋ยวค่อยไปไปหาอะไรเติมอีก
ไม่ไกล
อืม
อืมอร่อย
หิวแหละ
อืมเอา
ดูออกหิวแล้ว
ลองก่อน
อืม อืม แล้วก็ ครับ
เดี๋ยวลอง ลอง chicken sack อืมอันนี้ chicken sack
คือตอนเนี้ย คือมาริกับสาวมันบอกเลยว่าอะไรก็อร่อยครับถ้าเป็นฮาลาลตอนนี้ เพราะว่า
คือนี่
เราหิวมาก
อาหารฮาลาลมื้อแรกในเกาหลี
อ่ะอืมอาหารฮาลาลมื้อแรกที่เรากินแบบที่ร้านนะครับเพราะว่าหาร้านยากนะครับ โอเค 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 thank you
คือน้ำแกงเหลือเยอะเราไม่รู้ แล้วเราสั่งน้ำแกงอ่ะสอง
อืม
ตอนแรกเราคิดว่ามันเป็น
เป็น
ข้าวจนเราไปสั่งเขาว่าแล้วแล้วไม่เอาแนนเหรอ ก็คือคล้ายๆขนมปังอ่ะ
กันใหญ่ไหม ดู <laughs> เป็นใหญ่ไหมฮะดูครับปิดหน้าสาวไปเลยครับส่วนใหญ่ของเขาก็คือจะเป็นเครื่องเทศเผ็ดร้อนเนาะรวมๆแล้วน่าจะพันประมาณนั้นนี่บรรยากาศด้านหลังร้านของ
เครื่องเทศไง
Bagdad Halal Restaurant นะครับผมที่เกาะเจจูนี่ห้องน้ำครับด้านหลังนี่นะมีห้องน้ำหญิงชายแยกนะครับผม แล้วก็นี่บรรยากาศนี่ครับมีที่นั่งรองรับเลยเนาะ
อ่ะ
เออ Bagdad Halal เออ
เอ่อ nine nine hundred
nine hundred อ๋อ
nine
โอเคโอเค thank you thank you เออ thank you 감사합니다 감사합니다 โอเค thank you thank you.